ดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยเมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บ ใหม่สีทองตรากุ้ง 4 in 1 จากอุไรเพน แว็กซี่คลีนโซลูชั่นใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ เกสรน้ำมันพืชคุณภาพได้รับการการันตีรสชาติในระดับสากล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาตามกันต่อนะคะ ทุบโต๊ะข่าวช่วงที่ 2 คุณผู้ชมคะเรื่องใหญ่ระดับประเทศตอนนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางด้านของผู้การจังหวัดชลบุรี ซึ่งตอนนี้ต้องใช้คำว่าอดีตผู้การ เพราะว่าวันนี้มีคำสั่งลงดาบมาให้พ้นจากตำแหน่งทันทีนะคะ แล้วก็ย้ายเข้าส่วนกลาง ซึ่งคำพูดคำนี้ย้ายเข้าส่วนกลางหลายคนบอกแค่ย้ายเหรอ ประชาชนกำลังจับตาคดีนี้อยู่ว่าถ้าตำรวจไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด สิ่งที่เกิดขึ้นย้ายแล้วจบเหรอ คุณผู้ชมคะจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เชื่อว่าทางฝั่งของบิ๊กโจ๊กเองที่รับผิดชอบคดีนี้คงจะไม่ปล่อยให้มันหายไปเข้ากลีบเมฆไปแน่
อืม
เปิดหลักฐานก่อนเพราะว่าสำคัญเมื่อวานนี้จำได้นะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินทางไปที่ ภูธรจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นจุดไปเลยพ่อลูกไปด้วยกัน
30,000
นี่
อืม
จ่อยเลยคอตกเลยเอาฝากไว้นะคะ
ครับ
อย่าลืมว่าตำรวจเขาก็มีหลักฐานของเขาเหมือนกัน
อืม
อยู่ที่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดงานนี้เลยกลายเป็นว่าคนคดีพลิก แห่ไปเห็นใจตำรวจแทนที่ตอนแรกด่าก่อนนะ
ครับ
สุดท้ายอ่ะเป็นไปตามนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ราชบุรีมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นนักประดิษฐ์ค่ะ จะประดิษฐ์ปืน แล้วปรากฏว่าช่วงเอาปืนจะมาทดลองเมาด้วย
อ๋อ
อีท่าไหนไม่รู้ลั่นโป้งเข้าใส่ตัวเองช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
อายุเพิ่มขึ้น ร่างกายยิ่งต้องการการใส่ใจ เสริมด้วยแอลลีนโททอล10ใหม่ สูตรรวมสารอาหารหลากหลาย รวม 10 คุณประโยชน์ รุ่นใหญ่ ดื่มแอลลีนโททอล10ใหม่ ทุกวัน แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วยนีเวีย Extra Bright สูตรใหม่ มี 8 อาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่เซนทรัมซิลเวอร์ 50 plus สูตรเพื่อวัย 50 ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน B1 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ เซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง 99 บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง 31 มกราคม 2567
รักของฉันใหญ่กว่าไดโนเสาร์อีกรู้ป่ะภูเขาไฟฟูจิมันยิ่งใหญ่ไม่เท่า ห่วงใยแบบใหญ่ ใส่ใจแบบใหญ่ ดูแลน้ำ ดูแลคนสำคัญ นวัตกรรมถังดอส
ดื่มปุ๊บส่งลุ้นปั๊บ อัปเกรดโชคใหญ่กับเนสกาแฟกระป๋อง ทั้งสร้อยคอทองคำ มอเตอร์ไซค์และ iPhone 14 รวมกว่า 240 รางวัล แค่กรอกรหัสใต้ห่วงเนสกาแฟกระป๋องส่งมาทางไลน์หรือส่งห่วงผ่านตู้ปอนอ22 ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายนศกนี้ ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
เจอทันทีทรงใหม่ สวมง่าย กระชับขึ้นด้วย 3D Protection ซึมเร็วขึ้น 2.5 เท่า ทรงใหม่คลายกังวล เรื่องสวมยากไม่กระชับ ใส่ความสุขทุกวัน
เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณ ครั้งแรกของ Ensure Go ที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ใหม่ Ensure Go สูตรโปรตีนจากธัญพืชควีนัว ข้าวถั่วเหลือง ลองเลย
นี่คือโอกาสที่ OR ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริง และเราจะทำให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อไป เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อการเติบโต เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีมากกว่าเดิม OR
僕の走りのようなパワーを Unleash your best performance.
ความแรงระดับโลก The Super Power of World Class Super Power น้ำมันเกรดพรีเมียมสูตรที่ดีที่สุดจาก PTT Station
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
เพราะผิวบอบบาง บีมเลือกผ้าอ้อมที่อ่อนโยนที่สุดจาก MamyPoko
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic ชุ่มชื่นด้วย jojoba oil พร้อม Organic Speed Sheet ซึมซับเร็ว อ่อนโยนต่อผิว
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic
สูตรใหม่ Nescafe Espresso Roast ซองเขียว
เข้มพร้อมบวก
เข้มโรบัสต้าบวกหอมอาราบิก้า บวกเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆบวกกลมกล่อมนม บวกชงง่าย บวกฟินกว่าเดิม Nescafe Espresso Roast สูตรใหม่
พร้อมบวกสักซองไหมครับ
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง 99 บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง 31 มกราคม 2567
Shopee เอาใจสายช็อป แจกโค้ดส่งฟรีไม่อั้นทั้งแอป ขนสินค้าตัวท็อปแบบจัดเต็มเพียงกดเก็บโค้ดและช็อปสินค้าราคาดีที่ Shopee วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ ส่งฟรีต้อง Shopee
หน้ามัน อายสาวอ่ะหน้าเย็นก็ไม่มัน โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นต้องโฟม Nivea Men สูตร Crystal Mint เย็น ช่วยคุมมันนาน 8 ชั่วโมง รู้สึกรูขุมขนดูกระชับ หน้าไม่มันก็เป็นต่อ ใหม่ Nivea Men
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอให้ชีวิตปัวปัง ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วย ดีน่างาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ 2 เท่าจากสูตรเดิมพี่เบลล่าคนสวย ดีน่า ประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาค่ะเหตุการณ์ที่เกริ่นกันไว้ราชบุรีค่ะมีคุณพี่ท่านหนึ่งชื่อว่าพี่นครอายุ54จริงๆแล้วเนี่ยแกมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างแต่ญาติๆบอกว่าแกชอบเล่นปืน
ครับ อืม อืม
คือชอบประดิษฐ์ขึ้นมาเองคุณผู้ชมคะและวันนี้เสียงปืนดังเปรี้ยง